เนาะ พี่น้องมื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกับหมู่เก่าเพื่อนเก่าสหายเกิด สมัย ยังล่ำอยู่น้ำกันพุ่นละ สมัยยังล่ำอยู่น้ำกันนะ อ๋อน้องลาหวัดดีหวัดดีน้องลาเออชวีน้อยเสียงทองพี่น้อง เออมื้อนี้มาฮอดมาถึง หมู่พวกเพื่อนฝูงสมัยยังล่ำน้ำกันแต่เป็นบ่าวสมน้อยมาเว้ยกันยังรอคือเก่าอยู่ได้อเท่าเว้ย โอ้ยยังรอคือเก่าอยู่ โอ้ย อ้าวจากนี้ก็ฟัง หมอลำชวีน้อยเสียงทองมึงโอ้พี่น้อง เชิญรับฟังได้เลยครับ
ละหลายปีมาเคยรับใช้ผม วิเชียนในเที่ยวทอง บ้านผมอยู่กินนอน อยู่บ้านวายเด้อพี่น้อง แหวนซอซอ เอาทาม ละสองปีมาเวลาขามสามปีมา เวลาอวยปางกระบวยลาแองน้ำผมลาบานออกเกี่ยวลำ ละเคยไปเบิดเด้อทุกกำเขตบ้านป่าเด้อคาดอน เขตสกุลวานนอนเออเออแก้วอุดรผมเที่ยวรอง และแถวเรนูไปจนหลอนนครพนมผมได้แอว แถวกุดบากวาริ เขตทั้งคนผมผ่านแล้ว บ่มี แป้วหวานเพียง ละตกมาในนอปีนี้จักสิดีนอหรือเก ย่านแต่ป่าเหือเพ สิเสนีไปจากดาน ระวังพื้นมิเตอร์ต่างแดน ระวังเบิ่งแฟนเด้อต่างบ้านอีสานใต้ดอกไม้เหนือแฟนเอ้ย ละผมพายเรืออยู่กลางน้ำหวังนาทีอยากมีฝั่งสาธุเด้อ สาธุกังวันทนังขอกราบก้มเฮือจาลมอยู่เคิงฟัง ละบรรดาแฟนให้พากันเด้อซอยยังคอยหาฟังให้ผมลอย บัดหาเรือกันละผมถอย ให้ซอยเชียในเดือทาน อาภิวันธนาน้อมผมยอมมือไว้กามอม ละบรรดามิเตอร์ต่างแดน ละบรรดาแฟนมา นั่งล้อมให้คอยเอ้ยเพื่ ม เติมคะแนนเด้อแฟนเด้ออ่องอ้อยโอ้ยนาโอ้ยน้อยแฟนหมอลำเด้อ
สุดยอดครับพี่น้องแม่
มันไปสักก่อนบ่
อ่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมอลำสิงห์ได้มาพบพ่อพระเอกวิเชียรเสียงทองสมัยล่องอยู่น้ำกันพี่น้อง เออไปพุ้ยยโสร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมสมัยตอนเป็นบ่าวเนาะ
อืมเกสกลนครแห่งไปดูบ่
เอ อคิดฮอดคิดถึงกันเด้อเพื่อน เออคิดฮอดคิดถึงกันจังมาหากัน ช่วงเข้าไปนั่นอยู่พระพรเนาะผู้หนึ่งเนาะ
แม่
อยู่พระพรก็ยังอยู่แม่นบ่ อยู่พระพรก็ยังอยู่เอา วันนี้แล้วก็สิเริ่มละเลยไปหาหมู่พวกเพิ่น มีโอกาสเนาะ อ่ะบาดนี้พี่น้องฟัง ก่อนอยู่ในเรื่องก็ได้เนาะ เออเอาก่อนอยู่ในเรื่องอ้าวอ้าวฟังเบิ่งดูเฮา
เอาก่อนในเรื่องเอา
เรื่องใดก็ได้เนาะ
ฟังความเมียเสียพี่น้องเนาะ
เออเอา
เราเวลานี่ขอเรียงบทพจนาเด้อภาพต้นนิทานกันทันสมัย ท่านกับใจแฟนแฟนโอ้โอ้ยที่อังอ๋อ ดอกซอซอ ลาพากันยับโนหามอง ผมมีเสียนเสียงทองโอ้ย สิพาเจ้าเฝ้าเขา แน่ ละนิทานลูกขาแม่ฟังกูเมียเสียพี่น้องสิลุงมองนกกาบาเดนอ ละในตอนนี้พวมลมเรื่องอย่าว่าผมเด้อแลนซาห้องมาดาอารมณ์เสีย เพื่อให้ฝูงแฟนแฟนเออเออ ผ่านผู้ฟังเออได้เห็นหู ลามาบัดนี้ก่อนเสือไอเด้อทราบผู้นิทานมวลส่วนละสนุก ต้องมีคนเด้อสมมุติบอนสีไป แต่ที่ตน ผมเป็นคนอามาเว้าแต่หัวทีตัวเริ่มเรื่องบ่แม่นผมคุยเครื่อง ลำใส่ไม่ให้พี่น้องได้ย่อยองตั้งแต่ตูน บัดนี้มาอ่านโอมาเอื้อนเอ่ยเสลยก่อนมองกินนอนพิมพ์สถานบอนสิไป นิทานนี้ และผมมีนามอยู่ในเรื่อง เสียงบุญลงบวชศึกใหม่ น้องสนุเด้อแดนไก่ เป็นถิ่นเนาเด้ออยู่ยังอ้อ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 ย มาฟังเรื่อง ต่อ นิทาน ว่าเลิงเลิงอ้ออ้อ อ้อยโอ้ยนาโอ้ยน้อยโอ้ยสอนมวนมวนหมอแคนเอ่ย
สุดยอดพี่น้องจากวิเชียงน้อยเสียงทอง